อืม
เดี๋ยวลองมันขึ้นก่อน จำจำจำ
โอ้ย
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวมา ขึ้นมาแล้วครับ
โอเค ครับก็สวัสดีนะครับ ท่านนักลงทุนทุกท่านนะก็เดี๋ยววันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับใน Aurora Live นะครับ ก็ ต้องบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะมันราคามันมีการปรับตัว
เหวี่ยง
เหวี่ยงแรงนะฮะก็มีแบบว่าย่อลงมาด้วยนะฮะก็มีย่อลงมาแบบแรงหลุด
รุนแรงมากเลยทีเดียว อ่าครับ
หลุด พันแปดร้อย ด้วยนะครับนะฮะก็
อืมใช่ ลงไปลึกเลยแหละ
อ่าหลุด พันแปดร้อย นะครับแล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นมานะเดี๋ยววันนี้เราจะค่อยๆมาไล่ประเด็นต่างๆก่อนนะแต่เดี๋ยววันนี้เอ่อ
<laughs> ครับ
ต้องมาดูต้องมาดูเอ่อทิศทางของราคาช่วงนี้ก่อนนะครับว่าเอ๊ะมันเกิด
อ่าที่มันดีดขึ้นมาขนาดเนี้ยอ่ามันมันมาได้ยังไงครับ
มาจากข่าวนะครับข่าวอะไรนะล่าสุดอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแชมป์ก็จะมีอธิบายให้ฟังนะครับ
ครับก็อย่างที่ หลายๆทองกับบิตคอยอะไรดีเหรอ ก็เอาเป็นว่าดีทั้งคู่แล้วกันเนาะตอนเนี้ย
ทองกับบิตคอยอะไรดี
<laughs> ตอนนี้ก็ตอนราคาก็ดีทั้งคู่อะครับอ่าฮะซึ่งสาเหตุที่ทำให้มันดีคืออะไร
เป็นดีก็ดีฮะ
คือมันมีประเด็นอย่างนี้เมื่อ อย่างเมื่อวัน ศุกร์อะครับ มันมีไอ้นี่มันมีรายงานของทางเทสลาออกมาว่าเขาเอาเงินไป ลงทุนในบิตคอยตรงๆเลยนะ
อืม ครับอืม
หนึ่งจุดห้า billion ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์เข้ามาในบิตคอยเลย
อืม
แล้วเขาก็มีเสริมมาว่าเขาจะเอาเงินไปซื้อทองคำแล้วก็กองทุน
โอ้โห
อี ที เอฟ ทองคำด้วย เออซึ่งนั่นก็ส่งผลให้เอาเอาตัว
อืม
บี ที ซี ก่อนตัว Bitcoin ก่อน
อืม
เวลาเดียวกันนะครับเนี่ยวันที่แปด เวลาหนึ่งทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะ ปักขึ้นมาเลย
อืม
อ่าแล้วนี่ทองคำ บังเอิญบังเอิญ <laughs> เพิ่มขึ้นมาพร้อมๆกันเลย
ครับ
อ่าหลังจากที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วคือจริงๆอ่ะประเด็นหลักๆมันน่าจะมาจากก่อนเมื่อวันศุกร์นี้แล้วล่ะอ่าฮะที่ทางคุณโจไบเดนอ่ะเขา ยังไงอ่ะเหมือนเขาจะใช้คล้ายๆสิทธิพิเศษทางรัฐสภาสหรัฐนะครับว่าเขาจะ สามารถเนี่ยฮะ สักครู่หนึ่งนะครับ
โอ้บิตคอยนี่ขึ้นเยอะนะ
ใช่
ขึ้นเยอะมากนะครับอืม
ฮะว่าเขาจะเนี่ยว่าเขาจะใช้วิธี
อืม
budget reconciliation
อืมครับ
มันคืออะไรแปลแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายๆก็คือเขาจะใช้วิธีแบบ ผ่านสภาโดยที่คือปกติมันจะต้อง ใช้เสียงสองในสามอ่าแต่ถ้าเราใช้วิธีไอเนี่ยไอ
อืม
budget reconciliation เนี่ยอ่ามันใช้แค่กึ่งเดียวพอ
อืม
นั่นก็คือไม่ถึงครึ่ง
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางสภาล่างโอเค
อืมไม่ถึงครึ่งอืม
พรรคของไบเดนอ่าพรรคไบเดนเขาครองเสียงข้างมากอยู่แล้วก็ส่งขึ้นมาวุฒิสภาละ
อืม
สภาล่างจบแล้วทีนี้สภาบนเนี่ยซึ่งก็ห้าสิบห้าสิบนั่นหมายความว่าอะไรขาดแน่
อื อืมผันผวนอยู่
ถ้าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะ
ครับผม
อ่าดังนั้นมันก็เลยทำให้แบบทุกคนมองว่าดอลลาร์น่าจะอ่อนลงไปอีกเพราะอะไร
อืม
เพราะเงินมันจะถูกอัดเข้ามา หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ อ่า
อืม
เนี่ยซึ่งมันก็
ตรงนี้ก็มีผลนะทำให้ราคาทองก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะดอลลาร์อ่อนอืม
ใช่ใช่ อ่าใช่ครับก็อ่าครับก็เนี่ยให้ดูปริมาณเงินแล้วกัน อันนี้ผมแคปมาให้ดูถึง สองพันแปด เลยด้วย
อืมอืม
เนี่ยตอนนั้นตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแบบเห็นไหมนี่คือปริมาณเงินในระบบนะฮะ
อืม เอ็ม ทู Money นะหมายถึงหมายถึงว่ามีเงินที่เป็นเงินที่ปริมาณเงินที่อยู่ในระบบใช่ป่ะอืม
ใช่ใช่ ใช่เนี่ยตอนเนี่ยตอนประมาณสักปีสองพันยี่สิบคือตอนที่ทรัมป์เซ็นอนุมัติอ่ะ
ครับ
อ่าช่วงประมาณต้นต้นปีนี้เนี่ยกระชากสูงกว่าตอน สองพันแปด อีก
อืม
อ่าแล้วถ้าอันนี้ผ่านอีกมันก็อาจจะปึกขึ้นไปอีก
อื
<laughs> อ่าทองคำมันก็เลยแบบโอ้โหสูงเข้ามามหาศาลเลยเพราะเขามองว่าดอลลาร์เนี่ยน่าจะอ่อนลงครับ
ม อืม อืม
ติดอยู่สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดนี่นานแล้ว
<laughs> ทำไงดีครับ
เดี๋ยวนะ สองหมื่นเจ็ดเอ้ยเดี๋ยวสองหมื่นเจ็ดนี่ทองเก้าสิบหกจุดห้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้สองตอนนี้ลงมาประมาณสักสองพัน
เดี๋ยวนะถ้าเป็นทองคำในประเทศสองหมื่นเจ็ด
อืม
ก็สักครู่นะครับสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยน่าอยู่แถวแถวนี้พี่
อืมครับ
ก็ถ้าเป็นทองก็เนี่ยโอ้โหพันเก้า
อืมคือประมาณต้นประมาณต้นต้นปี
<laughs> เอาไงดี เอาไงดีพี่
มันก็จริงๆจริงๆคือราคาทองถ้าพันเก้าผมก็คิดว่า ในสุดท้ายก็น่าจะไปได้อยู่
อ่าฮะ
นะน่าจะน่าจะคือทองพอดีตอนนี้มันยังไม่ลงเยอะ
เออครับ
คือมันยังไม่ลงแบบ สังเกตว่าลงทีไรก็แบบ ก็ rebound กลับขึ้นมา มันมันมันเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้แบบ
อือฮึ
drop ไปแรงนะ
คือมีคนซื้อตลอดเอางี้ดีกว่าอ่า
เออคือคือราคาทองถ้าจะลงแบบลึกแบบหายไปเลยเหมือนสมัยปี สองพันสิบเอ็ดอะ
อืมครับ
ราคาจะต้องขึ้นมา test ด้านบนเนี่ยระดับแบบพันเก้าสองพันเนี้ยหลายรอบ
ใครติดอยู่สองหมื่นแปด
นะครับถึงจะถึงจะถึงจะลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าพันเก้าเนี่ยคือไม่ไกลมาก แต่ว่าปัญหาคือมันคือ
อืม
เอ่อค่าเงินบาทที่มันแข็งอยู่
อืม
นะครับเนี่ยถ้ามีข่าวนี้ก็เลยกดดันค่าเงินบาทตอนนี้อยู่ต่ำกว่าสามสิบ
อ่าครับ ก็ก็อ่าก็อธิบายนิดนึงว่าด้านด้านขวาอันนี้คือทองคำแท่ง
เออ
เก้าสิบหกจุดห้า นะครับอันนี้อันนี้คือทองคำโลก
อืม
อ่าฮะก็จะเห็นว่าทิศทางมันไปด้วยกันก็จริงนะแต่ยังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรแรงส่งมันอาจจะไม่เท่า
อ่านะครับ ครับเพราะว่าเพราะว่าบาทมันบาทมันแข็งอยู่นะฮะแต่แต่ผมก็คิดว่า
อ่าเพราะมันอืม อ่าครับ
ไม่ไกลมากนะพูดถึงถ้าบอกว่าสองพันสองหมื่นเจ็ดเนี่ยก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยไกลมากเท่าไหร่
คนติดอยู่สองหมื่นแปดเดือนที่แล้ว ถึงเหรอ เราขึ้นไม่ถึงเหรอพี่ <laughs> อ๋อ
น่าจะเดือนน่าจะแบบว่าช่วงต้นช่วงช่วง
แสดงว่าช่วงนี้เนาะ
ช่วงช่วงอาจจะช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเคยขึ้นไปถึงสามหมื่นก็มีคนติดคนติดสามหมื่นก็มี
อืม
ต้องต้องบอกว่าพอขึ้นไปบริเวณนั้นน่ะแล้วมันมี
อ๋อ
ช่วงนั้นน่ะมีข่าวเรื่องของวัคซีนที่เข้ามา
อืม อืมครับ
นะครับทำให้มัน drop ตอนนี้มันข่าวเรื่องวัคซีนก็เริ่มมีการฉีดขึ้นเรียกว่าเหมือนกับมีการใช้
ครับ
นะครับไปเรื่อยๆนะทำให้ต้องบอกว่าราคาทองมันเลยไม่แบบมันเลยไม่กลับขึ้นเร็วมากนะ
อืมครับ
แต่ที่มันไม่ลงเยอะตอนนี้เป็นเพราะเรื่องของการอัดฉีดเงินเข้ามาใน
อ่าใช่ใช่
ระบบเลยโดยแบบโดยแท้จริงเลยตอนนี้
ครับ อืมครับ
ถ้ามันไม่มีข่าวตรงนี้ผมว่า ถ้าไม่มีเรื่องเงินที่มันเข้ามาจริงๆอ่ะผมว่าร่วงไปแล้วร่วงแบบร่วงเยอะไปแล้วอ่ะด้วยด้วยเรื่องของวัคซีนนะ
อืม ครับ อ่าฮะก็
ก็เลยคิดว่าแบบมันก็น่าจะพอรอได้บ้างนะอ่ะโอเค
ครับ ก็เนี่ยครับก็ตามที่คุณไบเดนเขาประกาศไปเมื่อวันศุกร์
อืม ครับ
อ่าซึ่งสิ่งที่ตามมาเมื่อวันเสาร์ คุณเยเลนครับ
อืม
ประกาศสนับสนุนเห็นด้วยบอกโอ้โหที่ไบเดนทำเนี่ยแหละ ดีมากเลยเพราะมันจะช่วยยังไงกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยให้เกิดการจ้างงานขึ้นอันนี้นางน่าจะคืนวันเสาร์อ่ะอ่าฮะมาประกาศในรายการว่าสนับสนุนอีกทีคือนี่เป็นรัฐเอ่อรัฐมนตรีคลังทางสหรัฐ
อืม อืมอืม
อ่าก็เป็นการ confirm ว่าน่าจะผ่าน
ครับอืม
อ่าซึ่งถ้าผ่านมาก็มันจะส่งผลกับค่าเงินดอลลาร์ครับอันนี้ด้านด้านด้านซ้ายเป็นกราฟทองคำโลกนะอันนี้ด้านขวาคือค่าเงินดอลลาร์
อืม
ผมจะชี้เวลาให้ดูนะครับเนี่ยไอ้ตรงแท่งเนี้ยเวลาประมาณ
อ่า
วันที่ห้าคือวันที่ไบเดนเขาประกาศออกมาว่าจะใช้ไอ้ชื่อเรียกยากๆเมื่อกี้
ครับ ครับ
<laughs> ว่าเขาจะใช้มาตรการนั้นเพื่อผ่านสภาออกมานะฮะเนี่ยเห็นไหมครับดอลลาร์วันนั้นปึกไหลลงมาตั้งแต่วันศุกร์เลย
อืม อืมดอลลาร์อ่อนลงมาเยอะ
ใช่ใช่แล้วทองคำนับตั้งแต่วันเดียวกันเวลาเดียวกันเลยนะครับวันที่ห้า เนี่ยเวลา
ครับก็
สิบสองนาฬิกาตามเวลาบ้านเราก็เนี่ยครับขึ้นปึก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 มาเรื่อยๆเลยพอดีไอ้ตรงไอ้ตรงนี้มันน่าจะบังเอิญที่คุณอีลอนมัสก์เขาบอก
อืมนะครับแต่อืม
<laughs> เขาจะซื้อทองด้วย
คือคือตอนเนี้ยแบบแบบภาพรวมของทองคำอ่ะรวมๆเลยนะภาพรวมใหญ่ๆอ่ะ
อ่า ครับ ครับ
มันยังลงแบบยากอยู่
ครับ
นะครับคือตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันมีเงินอัดฉีดเข้ามาเยอะ
อืม
แม้ว่าหุ้นจะขึ้นนะหุ้นก็ขึ้นหุ้นก็ขึ้นนะตอนเนี้ย
อืมอืมอืม ครับ
แต่ว่าทองมันไม่เหมือนลงเหมือนเมื่อก่อนละคือเมื่อก่อนเนี้ยถ้าหุ้นขึ้นน่ะเงินมันเงินมันต้องเหมือนมัน
ครับ อืม
shift มันต้อง shift ไปซื้อหุ้นอ่ะ shift ก็คือย้ายไปซื้อหุ้นแต่ตอนเนี้ยเหมือนเงินมันอยู่ในระบบเยอะนะครับทำให้
อืมครับ
มันก็ซื้อทองด้วยคือซื้อทองซื้อบิตคอยซื้ออะไรกันเต็มไปหมดเลยผมว่าผมว่าระยะสั้นเนี่ย
ครับ
ลงก็ยังมีคนเก็บอยู่อะก็เลยแบบยังยังพอยังพอเล่นแบบทางซื้อได้อยู่นะถ้าลงแรง
ปัจ โอเคก็มีลูกค้าถามนะครับว่าปัจจัยไหนบ้างที่ทำให้ทองขึ้นหลักๆก็เนี่ยครับค่าเงินถ้าค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนลง ยังไงเราใช้ดอลลาร์ในการซื้อทองใช่ไหมถ้าค่าเงินดอลลาร์มันถูกยังไงเราก็ซื้อทองได้ในราคาที่ต้นทุนต่ำลงอ่ะ
ๆครับ
โอกาสที่จะเกิดกำไรก็สูงกว่าใช่ไหมอ่าแล้วก็ซื้อทองดีไหมอ่ะ
อืม
<laughs> อันนี้ก็เป็นแรงที่มัน drive ทองคำหลักๆครับคือค่าเงินดอลลาร์อีกอีกอันนึงมันจะเป็นเอ่อพันธบัตรดอกเบี้ยพันธบัตรอ่าดอกดอกเบี้ยพันธบัตรนี่เรียกว่าเป็นศัตรูกับทองคำเลย อ่าเพราะดอกเบี้ยมันเอ้ยเพราะพันธบัตรมันให้ดอกเบี้ยไง
อืม พันธ ครับอืม
เออแล้วความเสี่ยงมันแบบมันใกล้ๆกันอ่ะเออมันคือประเทศนั้นมันมันต้องเจ๊งอ่ะ
ต่ำ อืม อืม
เออซึ่งหลักๆมันจะเป็นดอกเบี้ยพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาอ่าซึ่งโอกาสที่อเมริกาเจ๊งก็
ครับ
ถ้าอเมริกาเจ๊งผมว่าน่าจะมีหลายประเทศเจ๊งไปก่อน
อืมอืม
<laughs> ใช่ไหมพี่อ่าครับ
เขาพิมพ์เขาพิมพ์เงินได้อเมริกา
อ่าใช่ใช่ครับก็จะมีปัจจัยหลักๆก็นี่มีมีสองอย่างนี้ครับมีค่าเงินกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐอเมริกา ครับ
นี่นะในในยาวๆนะสองตัวนี้จะเป็นตัวหลัก
ทองกับบิตคอยอะไรเสี่ยงมากกว่ากันโอ้โหยังไงก็บิตคอยเสี่ยงกว่าอยู่แล้ว
คือบิตคอยบิตคอยจะเสี่ยงกว่าแต่ว่าโอกาสได้กำไรก็เยอะเหมือนกัน
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
ขึ้นเร็วคือคุณโอ้โหจริงๆราคาเนี่ยแพงมากเลยนะแต่ว่า
อ่าใช่ครับ
ด้วยแบบ liquidity ของเขาอ่ะมันมันมันไม่ได้แบบว่าเหมือนกับว่าไม่เหมือนเขาเป็นหุ้นตัวหนึ่งเอาอย่างนี้กัน
ใช่ อืมอืม
ที่คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะคือ liquidity เขาไม่ได้แบบมากเหมือนกับ
อ่า อืม
ค่าเงินอย่างนี้ก็แล้วกันคือตลาดเขาเล็กกว่าค่าเงิน
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นเวลามีข่าวที่มันเป็นบวกซึ่ง Bitcoin จริงๆมันมีประโยชน์เยอะ
อืมครับ
แล้วมันเป็นเหมือนกับความหวังของของคนที่แบบมีมุมมองในด้านคริปโตเคอเรนซีที่เป็นบวกอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นเวลามีข่าวอะไรเงี้ยอย่างอย่างเงี้ยอัดฉีดเงินอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะครับค่าเงินดอลลาร์ยิ่งอ่อนเขาก็ยิ่งต้องไป shift ไปซื้อแบบบิตคอยน์บิตอะไรอะไรพวกนี้เนอะ
มันมีประเด็นหนึ่งคือคือรัฐบาลอเมริกาเขาแจกเงินอ่าอาจจะเหมือนเมื่อตอนไอ้
อืม อืม
GameStop อ่ะคือส่วนหนึ่งเขาเอาเงินที่รัฐบาลแจกอะไรมาซื้อ
ครับ
<laughs> มันได้เงินมันเงินมันได้มาฟรีอ่ะอ่าไม่รู้จะซื้ออะไรอ่าก็ซื้อไอ้นี่แล้วกัน
ก็มีส่วน ครับ เออนะครับอะไรที่เป็น asset อะผมว่าได้หมดแหละนะครับ asset asset ดีๆนะเออ
อืม อืมครับ
นะครับก็มี story อย่างเงี้ยก็จะขึ้นหมดทองก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับผมแล้วก็
นะครับโอเค นะครับ
เมื่อกี้ข้ามไปข้ามมาลืมเลย
นะครับ
อ่าทองคำในประเทศก็เมื่อกี้ก็อ่าพูดไปแล้วเนาะว่าทิศทางมันก็ไปเหมือนกันนะครับเพียงแต่ความแรงไม่เท่าเพราะมันมีไอ้นี่
ครับครับพูดเลย
เอ่อเรื่องค่าเงินในประเทศเงินบาทมาเกี่ยวด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสรุปเรื่องราคาตอนสุดท้ายทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมคุยเรื่องราคาอีกที
ครับ อ่าฮะก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวคืนนี้คือเมื่อกี้ที่ผ่านมาสามสี่วันที่ผ่านมาโอเคทางด้านคลังกับรัฐบาล เห็นตรงกันแล้วว่าเราจะอัดฉีดเงินทีนี้เดี๋ยวคืนนี้ตอนเวลาสัก ตีสองบ้านเขาก็เอ้ยสองบ่ายสองบ้านเขาประมาณตีสองบ้านเราเนาะ
ก็
อ่าคุณพาวเวลประธานเฟดเขาจะมี เหมือนแถลงการณ์นะฮะว่า อาจจะทำยังไงต่อไปอ่าเขาจะคงดอกเบี้ยไหมจะฉีดเงินต่อไปหรือเปล่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมก็ถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเงินอัดเข้ามาก็จะทำให้ดอลลาร์อ่อนลง
อืม
เหมือนเดิมทองก็น่าจะนั่นแหละครับขึ้นต่อได้
อืมครับก็ก็คือโดยรวมๆของเฟดเนี่ยน่าจะประมาณนี้อยู่แล้วแหละ
ครับ ครับ
ว่าอัดฉีดเงินนะครับ
ครับ
โอเคนะก็โดยดูโดยรวมและสถานการณ์โดยรวมนะจะเป็นประโยชน์กับกระทอง
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเขาย่อลงเนี่ยย่อแรงๆนะผมพูดถึงย่อแรงๆก็มีประโยชน์นะน่าเข้าไปซื้อ
อืมครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวล่าสุดก่อนนะตัวทองคำล่าสุดนะก็ นะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึง นี่นะฮะ
คือกรอบมันก็ยัง
อ่ายังยังคือจริงๆโดยโดยเทรนด์รวมเนี่ย
อืม อืม
นะฮะคือมันยังไม่มีจุดสูงสุดใหม่หรอกนะครับยังยังต้องบอกว่า
อืม
ต้องบอกว่าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว นะครับยังต้องบอกว่ายังยังคล้ายๆเดิมก็คือ เขายังแบบทำ แบบ lower low อยู่นะหมายถึงว่ามันยังมีต่ำอยู่นะครับการ
อืมครับ
rebound เนี่ยนะครับยังมีเป้าหมายในการ rebound เนี่ยนะครับแบบ ก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้อยู่
อืม
อันนี้รวมๆเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อย
ครับ
นะครับเป็นประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะแล้วก็ก็ค่อยระวังการปรับตัวย่อลงมาอีกทีหนึ่ง
อืม
นะคือคือโดยเทรนด์โดยรวมอ่ะแล้วก็มี lower low ด้วยนะครับแต่ตัวเนี้ยพอดีว่าล่าสุดเนี่ยพอดีเขายกขึ้นมานิดนึง
เป็นสามเหลี่ยมเลย
อ่ะคือ ตอนเนี้ยผมคิดว่าราคาเนี่ยจะพยายามนะพยายามขยับตัวเข้าไปหา หนึ่งพันเก้าร้อย ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับจะพยายามขยับตัวขึ้นไป
อืม
นะครับคล้ายๆแบบนี้คือเวลาเขาดีดเวลาเขาดีดขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะพยายามปรับตัวขึ้นไป แบบยังไงก็ตามเนี่ยจะพยายามมีกระชากขึ้นไปเพื่อเข้าขึ้นไปใกล้เส้นเนี้ย พันเก้าร้อยนะครับ
อ๋อใช่ผมผมเสริมประเด็นเมื่อกี้ที่สภาเขาจะผ่านกันภายในมีนานี้นะฮะ
อ่า
สิบห้ามีนาสิบห้ามีนา
อืม
ครับก็ก็ลองกะเวลาดูอ่าฮะครับ
ก็อาจจะมีการสวิงช่วงนั้นนะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ เออเราค่อย take ย่อลงมานะคือราคาเนี่ยจะเปลี่ยนทิศเลยนะ
อืมครับ
ถ้าเบรกพันเก้าร้อยได้ในในเชิงเทคนิคเลย
อืม ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเบรกตรงนี้ไปปึ้มนะครับ ถ้าเบรกไปเดี๋ยวผมใช้สีอื่นอีกสีนะ ใช้สีนี้แล้วกัน นะครับ สมมติมีการเบรกไปปุ๊บนะครับ เขาจะเหมือนกับตั้งใหม่ถึงจะขึ้นได้
อืม
นะ คือตอนนี้ทุกครั้งที่เวลาขึ้นเข้าไปใกล้ๆ high เนี่ย มีต้องแบบมีโดน take แล้วนะ คือมันต้องแบบย่อตลอดอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้เพราะฉะนั้นคราวนี้มันจะมีพยายามขึ้น test ขึ้นไปอีกนะครับ นะ แล้วเราก็เคย แล้วตัวนี้ตอนนี้ตอนแรกนะจะมีประมาณ พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหมือนเดิมนะ แนวต้านแรก
อืม
แนวต้านต่อไปคือ พันเก้าร้อย เลยนะครับ
ครับ
มีสองแนวที่สำคัญนะในการ rebound
ครับ
นะครับ ตอนนี้ประมาณ สี่สิบ กว่านี่ ก็ไม่ไม่ไม่ใช่แนวต้านสำคัญเท่าไหร่นะครับขึ้นคือ
มันกลางกลางทางแล้วพี่อืม
ใช่ พันแปดร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเราโดนมาหลายรอบแล้วยังไม่ผ่านนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคราวนี้กำลังจะขึ้น ผมคิดว่าจะพยายามขึ้นไป test อีก พันแปดร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าย่อไหม แต่ว่าการการความแรงที่มันขึ้นมา ความแรงที่เขาขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เวลาย่อแล้วอ่ะมันมีคนมาซื้อเยอะ
อืม
นะครับอืมนี่เชิงที่พูดถึงเทคนิคอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็จะพยายามปรับตัวกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ แล้วแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการยก low ขึ้นนะครับ ถ้ามันทะลุสามเหลี่ยมนี้ขึ้นออกไปได้นะ คือถ้าทะลุทะลุจนสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่ผ่านย่อมาก็แบบจะติดเส้นนี้แหละ เดี๋ยวพอถ้าเขาทะลุได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนทิศของของทองคำนะครับ
อืม อืม
ให้ให้มันเหมือนให้แบบเหมือนมันกลับตัวไปได้เลยนะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวต้อง
อืม
ก็ต้องมาแบบดูกันอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้ระยะสั้นเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าแนวต้านก็น่าจะเป็นเอ่อพัน ตอนแรกพันแปดร้อยเจ็ดสิบก่อนนะครับ
อ่าก็เป็นกรอบ sideway เก่าใช่ไหมอ่า
sideway เก่าเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้เลยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะแบบพยายามขยับขึ้นมาเห็นมันเยอะเห็นมันติดติดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันลงมันลงยาก เพราะว่าตอนนี้เป้าของ trader มองแล้วนะฮะว่าจะเอาแถวๆเนี้ย
ครับ
นะครับเจ็ดสิบเนี้ยถ้าทะลุตรงนี้ได้ก็คือพันเก้าร้อยเลยนะครับ ผมผมมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดมันเหมือนเนี่ยมัน rebound ก่อนนะ
ครับ
โดยใช้ข่าวต่างๆ พวกเฟดพวกเงินที่อัดฉีดเข้ามาเนี่ย
อืมครับ ครับ
เข้ามาแม้จะมีข่าวเรื่องของ เอ่อเรื่องของฉีดอะวัคซีนแต่ว่าพอดีมันยังไม่มันยังไม่ชัดมากฉีดเรื่อยๆเลยนะตอนนี้แต่เหมือนเขาเริ่มรับรับข่าวแล้วว่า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 เหมือนแบบเฮ้ยมีออกมาฉีดนะ
อืมครับ อ่าใช่ใช่ คือตอนนี้ตอนนี้ยอดยอดเอ่อคนได้รับวัคซีนมากกว่ายอดผู้ติดเชื้อแล้วทั่วโลกอ่าฮะครับ
อืม อืม อืมเยอะนะครับ เยอะนะ ก็ก็เริ่มคือแต่ว่ามันยังไม่อาจจะยังไม่ไม่ชัดมากว่าเขาแบบ มันเหมือนมันหายหรือว่าหรือว่าป้องกันแบบมันลดลงเร็วๆอะไรเงี้ย
อืม อ่าครับ
นะครับ แต่ถ้าลดลงเร็วๆหมายถึงว่าตัวการติดเชื้อใหม่ที่เริ่มนิ่งแล้วคือ curve ของการติดเชื้อแบบนิ่งแล้วไม่ตอนนี้มันยังขึ้นขึ้นอยู่ แต่ถ้ามันนิ่งเลยแบบแล้วมัน drop ลงเงี้ยโอเค
อืม
ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเริ่มกระทบกระทองบ้าง
อืมครับ
หุ้นหุ้นแล้วหุ้นน่าจะ peak เลยแบบขึ้นแบบหุ้นน่าจะ peak ขึ้นไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวเราก็จะมา
ครับ ถึงตอนนั้นค่อยมาคุยกันอีกทีครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกัน อ่าเรามาคุยกันนะ แต่ว่าตอนนี้พอดีว่ามันมีเงินที่อัดฉีดเข้ามาแล้วพวกนี้จะมันจะผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ย
ครับ
ยังแบบย่อมาแรงๆไงก็ยัง rebound นะครับอืม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็ลองดูนะส่วนส่วนแนวรับเนี่ยผมก็คิดว่าเบื้องต้นก็น่าจะยังไม่เกินแบบพวกยี่สิบเหมือนเดิมนะครับ พันแปดร้อยยี่สิบ หนึ่งแปดสองศูนย์นะฮะ สองศูนย์
โอ้ย
<laughs> ตัวเลข <laughs> เอาใหม่เขียนใหม่นะครับแนวรับนะครับหนึ่งแปดสองศูนย์นะครับ แนวรับนะครับ หลักๆนะแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะว่าเขามีข่าวอะไรที่
<laughs> อืม
คุณทางเฟดนะเขามาคุยอะไรกันบ้างอืมอืม
ตีสองใช่ไหมพี่คืนนี้ฮะ
อืม
แต่เดาว่าคงไม่เปลี่ยนมากนะครับ
ผมคิดว่าเขาคงน่าจะคุยไปหมดแล้วแหละนะแต่ว่าเราก็แค่อาจจะใช้ประโยชน์จากการสวิงของราคาเนี่ยเข้ามา
ครับ อืมครับ
ดูในเรื่องของการเดี๋ยวทำกำไรอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวโอเคนี่เป็นกราฟราย daily เดี๋ยวผมย่อไปนิดนึงย่ออีกนิดนึงแล้วกันก่อนที่จะจบ นะครับนะ นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเห็น ให้ชัดมากขึ้นนะครับอันนี้มันเป็นแนวนะที่สำคัญแนวนี้เลยนะ ถ้า rebound ขึ้นมา เนี่ยครับประมาณเนี่ย
อืม
หกสิบเจ็ดสิบแถวนี้นะครับเนี่ย ถ้ามันมี sharp ขึ้นมานะเร็วๆก็ต้องระวังเขาเทกลับลงมานะครับเนี่ยเวลาเขาเขาจะมีกระชาก
อืม
เขากระชากแน่นอนคือถ้าถ้าจะมีกระชากก็แบบข่าวพวกเฟดพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อืม
ถ้ากระชากปุ๊บแล้วก็ คืออย่าเพิ่งแบบ follow buy อ่ะเพราะมันจะมันใกล้แนวต้านแหละนะครับถ้าจะซื้อก็คือย่อให้รอให้เขาย่อลงมานะครับย่อลงมาซื้อย่อมาก็หนึ่งแปดสามศูนย์ หนึ่งแปดสองศูนย์พวกนี้นะครับแนวรับ โอเคแค่นี้แหละนะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะแล้วก็
ครับใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับผม
โอเคไม่ไม่มีแล้วนะครับโอเคนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที
<laughs> พุธหน้า
สัปดาห์นะครับสัปดาห์หน้านะครับแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับตอนนี้ตลาดรวมๆยังไซด์เวย์อยู่
ครับ
เล่นตามในกรอบที่เราบอกไปก่อนแล้วกัน
ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ